กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวของน้องพร สาวสวยวัย สิบแปด ปี เธอคบหาดูใจอยู่กับไอ้ก้องชายหนุ่มรุ่นพี่ที่อยู่ต่างหมู่บ้าน และดูเหมือนว่าความรักของพรและก้องเริ่มจะสุกงอม วันหนึ่งก้องจึงได้เอ่ยปากพูดกับพรว่า เออ น้องพรครับ ว่าไงครับพี่ก้อง คือว่าเราก็คบหาดูใจกันมาตั้งนานแล้วว่า แล้วยังไงเหรอคะ คือว่าพี่ยังไม่เคยพาน้องพรไปไหว้พ่อที่บ้านเลยนะครับ จริงด้วยสิคะ พี่ก้อง เนี่ยคบหาดูใจกันมาตั้งเนิ่นนานแล้วอ่ะ พี่ก้องอ่ะก็ชอบพาพรไปท้ายหมู่บ้าน ไปริมสระบ้าง ไปหลังกองฟางบ้างอ่ะ แต่พี่ไม่เคยพาพรไปที่บ้านเลยนะคะ โถเอ้ยน้องพร ก็เรายังไม่ค่อยสนิทกันสักเท่าไหร่เลยนี่จ๊ะ ไม่สนิทแล้วทำไมชอบพาไปหลังกองฟางอ่ะ เนี่ย เมื่อวันก่อนก็พาพรไปใต้สะพานลอยอ่ะ พาไปทำไมอะค่ำๆมืดๆยุงก็กัดน่ะ เจ็บตัวทุกครั้งเลยอ่ะที่พี่ก้องพาไปอ่ะ คนอะไรก็ไม่รู้ คนบ้า คนผีทะเล คนโกหก คนหลอกลวงอ่ะ โถเอ้ยน้องพร พี่พาไปอ่ะ น้องพรมีความสุขหรือเปล่าล่ะ ความสุขอะไรเนี่ย ลามกหรือเปล่าคะเนี่ย ฮะพี่ก้อง ก็ลามกแต่สิพี่ก้องเองก็เผลอคิดว่าน้องพรน่ะ จะชอบที่ที่พี่พาไปซะอีกนี่จ๊ะ หีแอปแป้ปฏิกีพูดลามกเหลือเกินน่ะ พรก็แค่ตามใจพี่ก้องนี่คะ พี่ก้องอยากได้อะไรอ่ะ พรก็ตามใจทุกอย่าง แม้แต่ร่างกายของพร พรก็ตามใจพี่ก้อง พรยกให้พี่ก้องทั้งหมดทั้งตัวและหัวใจเลยนะคะ พี่ก้องยอดรักของพร ผัวขา <laughs> โถเอ้ยน้องพร เรียกพี่ว่าผัวขาอีกแล้วว่ะเดี๋ยวอารมณ์พี่ก็เตลิดกันพอดี เตลิดก็เตลิดสิ อุ๊ยมัวแต่ว่า เนี่ยมัวแต่ล้อเล่นกันอยู่นั่นน่ะ พี่ก้องบอกว่าจะพาพรไปเที่ยวที่บ้านไปหาคุณพ่อ ไปไหว้คุณพ่อนะจริงหรือเปล่าคะ มั่นใจแล้วเหรอคะ ว่าพี่ก้องอ่ะจะรักพร แล้วก็จะพาพรน่ะไปให้คุณพ่อดูตัว ใช่ครับน้องพร พี่อ่ะรักน้องพรเหลือเกิน แล้วก็หมายมั่นปั้นมือไว้แล้วว่ายังไงซะ พี่ก็จะต้องแต่งงานกับน้องพรให้ได้นะครับ หืมจริงหรือเปล่าคะเนี่ยแอปแป้ จริงสิจ๊ะปฏิแก๊สทำไมจะไม่จริงล่ะ แล้วพรล่ะ ไว้ใจพี่ ให้พี่ดูแลทั้งหัวใจและร่างกายของน้องพรไปพร้อมๆกันหรือเปล่าจ๊ะ หีปากหวานเหลือเกินนะพี่ก้องอ่ะ ปากหวานแบบเนี้ย พูดจาดีแป๊บๆ เดี๋ยวก็พาพรไปใต้สะพานลอยอีกอ่ะ โถเอ้ยน้องพร จะไปทำไมใต้สะพานลอยอ่ะ วันเนี้ยพี่จะพาพรไปเที่ยวที่บ้านนะ จับพลัดจับผลู ถ้าเกิดว่าพ่อพี่อ่ะเกิดความรักใคร่ชอบพรในตัวน้องพร อยากจะได้น้องพรเป็นสะใภ้อ่ะ ไม่แน่ วันเนี้ยพี่อาจจะพาน้องพรจุกกุดูที่ห้องนอนของพี่ก็ได้นะครับ หีอะไรเนี่ยจุกกุดูอะไรของพี่อ่ะฮะ ก็จุกกุดูที่มีความหมายว่าจับมากระดุยไงนะจ๊ะ ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นพรจะเชื่อพี่ก้องก็แล้วกันนะคะ ครับ ถ้าอย่างนั้นก็เดินทางไปที่บ้านพี่เลยก็แล้วกันนะ แต่ว่าพี่มีอะไรบางอย่างอยากจะบอกพรน่ะ ทำไมเหรอคะพี่ก้อง ก็คือว่าบ้านพี่อ่ะฐานะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แล้วก็อีกอย่างพ่อของพี่อ่ะสติสตังของท่านก็ไม่ค่อยจะสมประกอบสักเท่าไหร่นะจ๊ะน้องพร พ่อพี่อ่ะท่านจะเก้เก้กังกังเงอะเงอะเงินเงินอาจจะดูบางครั้งก็อีเป๋ออีป่อง ตามประสาคนบ้านนอกคอกนา น้องพรอย่าถือสาพ่อพี่เลยนะจ๊ะ ไม่อ่ะพรจะไปถือสาพ่อพี่ก้องทำไมล่ะคะ ก็พ่อพี่ก้องอ่ะจะได้เป็นพ่อปู่พรแล้วอ่ะ แล้วว่าแต่ว่าพี่ก้องอ่ะไม่เคยเล่าเรื่องแม่ให้พรฟังเลยนะคะพี่ แม่ยังอยู่ที่บ้านหรือเปล่าคะ ไม่หรอกจ้ะน้องพร แม่พี่อ่ะแกหนีไปมีผัวใหม่ ตั้งแต่พี่อายุห้าหกขวบแล้วล่ะจ้ะ พี่เลยขาดความอบอุ่นเกี่ยวกับผู้หญิง พรเห็นหรือเปล่าว่าพี่ขาดความอบอุ่นกับผู้หญิงขนาดไหนอ่ะ จริงอ่ะพี่ก้องอ่ะขาดความอบอุ่นจากแม่จริงๆด้วย พี่ก้องอ่ะชอบขอนมพรกินน่ะ เนี่ยกินบ่อย กินแต่ละครั้งอ่ะดุเดือดเลือดพล่านเหลือเกิน พรก็เคยสงสัยว่าจะถามตั้งหลายครั้งว่าตอนเด็กๆกับแม่ไม่ให้กินนมหรือไงอ่ะ แต่ว่าพรเกรงใจ พรไม่กล้าถาม แต่ว่าตอนนี้พรรู้แล้วว่าพี่ก้องอ่ะที่กินนมเยอะก็เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะไม่ค่อยได้กินนมจากเต้าจากคุณแม่ใช่หรือเปล่าคะ ใช่แล้วครับน้องพร น้องพรเข้าใจถูกต้องแล้ว แล้วอีแบบเนี้ยพรรู้หรือยังล่ะครับว่าพี่อ่ะขาดความอบอุ่นจากแม่จริงๆนะครับ อืม เชื่อก็ได้ค่ะ น่าสงสารเหลือเกินนะคะพี่ก้อง ใช่แล้วจ้ะน้องพร ถ้าเกิดว่าน้องพรสงสารพี่แบบเนี้ย น้องพรน่ะต้องให้พี่กินนมบ่อยๆนะจ๊ะ อุ๊ยลามกหรือเปล่าเนี่ย ไม่ ลามกเรื่องอะไรอ่ะ พี่หมายถึงนมกล่อง นมกล่องนะจ๊ะน้องพร พรหมายถึงนมอะไรเนี่ย คิดไปคิดมาพรลามกเองหรือเปล่าอ่ะ ไม่ พรไม่ได้ลามก โถเอ้ย พาพรไปที่บ้านพี่สักทีเถอะ คนบ้า คนผีทะเลคนลามก จ้ะน้องพร พี่จะพาพรไปเดี๋ยวนี้ละจ้ะ หลังจากที่ไอ้ก้องกับพรอ้อล้อกันอยู่นาน สรุปแล้วไอ้ก้องก็ขับรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจ พาพรมาส่งที่บ้าน เพื่อมาไหว้พ่อของเขา และเมื่อไอ้ก้องพาพรมาถึงบ้าน ก็ปรากฏว่าลุงศิลป์พ่อของไอ้ก้อง ก็นั่งอยู่ที่เก้าอี้โยกใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านนั่นเอง สวัสดีครับพ่อ เออพ่อครับ คือผมพาใครมาไหว้พ่อด้วยนะครับ ใครอ่ะ ไม่เคยเห็นเองพาใครมาที่บ้านเลยอืมใครอะลูก แฟนผมครับพ่อ โอ้โหแฟนซะด้วย แฟนวะสั้นไอ้ก้องหีสภาพอย่างมึงใครจะเอามาเป็นแฟนวะเนี่ยฮะอีตาบอดที่ไหนมาเอามึงเนี่ยอะบอกพ่อหน่อยสิ โทษพ่อครับ ผมพาแฟนเข้าบ้านทำไมพ่อถึงพูดอย่างเงี้ยครับ โอ้ย สติสตังพ่อไม่ค่อยดี พ่อคงลืมอีกแล้วล่ะเนี่ย เออ ให้อภัยพ่อด้วยนะก้องนะ ครับพ่อ แต่ว่าพ่อค่อยๆพูดค่อยๆจานะครับ นี่ครับพ่อ น้องพรครับ น้องพรบ้านโคกน้อยครับ คุณพ่อ โอ้ สวัสดีจ้ะลูก สวัสดีนะคะคุณพ่อ หนูชื่อพร อยู่บ้านโคกน้อยนะคะพ่อ โอ้ บ้านโคกน้อยที่เขาว่าโคกน้อยนี่ มันน้อยเฉพาะชื่อหมู่บ้าน หรือว่าโคกของคนมันก็น้อยด้วยแล้วเนี่ยลูก <laughs> อุ๊ย พี่ก้องคะ พ่อของพี่พูดจาลามกหรือเปล่าคะเนี่ย เออพรครับ พ่อพี่แกเป็นอย่างเงี้ย พี่บอกแล้วว่าแกอีเปิดอีป่องปั้มปั้มเปิดเปิดเงอะเงอะเงินเงิน พอน่ะ อย่าถือสาพ่อเลยนะ พ่ออ่ะแกอาจจะพูดสนุกปากไปอย่างนั้นเองนะครับน้องพร จ้าพี่ก้อง ยังไงพี่ก้องก็ช่วยเตือนเตือนพ่อหน่อยก็แล้วกันนะคะ ไม่ต้องตรงไม่ต้องเตือนแล้วลูกเอ้ยพ่อจำอะไรไม่ค่อยได้หรอกพ่อพูดไปอ่ะ แล้วว่าแต่ว่าเนี่ย กินข้าวกินปลามาหรือยังอ่ะหนูพร ยังจะพ่อ พอดีพ่อน่ะ ซื้อกับข้าวมาฝากพ่อด้วยนะจ๊ะกะว่าจะมากินข้าวที่บ้านเป็นเพื่อนพ่อนะจ๊ะ โอ้ ขอบใจมากลูกเอ้ยเพิ่งเจอกันครั้งแรก ก็มีน้ำจิตน้ำใจ เอากับข้าวกับปลามาเลี้ยงคนแก่ นี่ เห็นหรือเปล่าไอ้ก้อง ผู้หญิงอ่ะ มันต้องแบบนี้เว้ย ต้องเป็นเหย้าเป็นสี เป็นแม่บ้านแม่เรือนแบบหนูพรเนี่ย ถ้าแบบเนี้ยพ่อรักตายเลยรู้หรือเปล่าลูก <laughs> ครับพ่อ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะไปเอาถ้วยเอาจาน เอามาจัดสำรับให้พ่อกินข้าวนะครับ ปะพรไปเอาจานเอาถ้วยกับพี่ครับ พ่อรออยู่ที่นี่นะครับ ได้ลูกปะพาอีหนูไปที่ครัว แต่อย่าเพิ่งทำอะไรกันที่ครัวนะลูกนะ กินข้าวกินปลาเสร็จแล้วค่อยไปทำที่ห้องนะก้องลูกรัก <laughs> และหลังจากที่ก้อง พาพรเข้ามาในห้องครัว ด้วยความที่ว่าพรเพิ่งเจอกับพ่อของก้องเป็นครั้งแรกพ่อของก้องก็พูดจาลามกทะลึ่งตึงตังซะเหลือเกินสร้างความไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ให้กับน้องพร พี่ก้องพ่อพี่ทำไมเป็นคนลามกทะลึ่งตึงตังเหลือเกินน่ะ แกเป็นคนแบบนี้ละจ้ะพร ที่แกเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าแกเกิดความผิดหวังในหัวใจนานแสนนานมาแล้วละจ้ะ เรื่องอะไรล่ะจ๊ะพี่ ก็พี่ก็ไม่ค่อยรู้หรอกเพราะว่าพ่อก็ไม่ค่อยบอกอ้าวแล้วพี่รู้ได้ยังไงอ่ะ ก็คนแถวนี้นะสิเขาบอกว่าเมื่อก่อนพ่อของพี่ดีแสนดีที่แกเพี้ยนเพี้ยนแบบทุกวันเนี้ยก็เป็นเพราะว่าแม่ของพี่ทิ้งพี่กับพ่อไปตั้งแต่พี่ยังแบเบาะนะจ๊ะ อุ๊ยถ้าอย่างนั้นคุณพ่อก็น่าสงสารมากเลยนะสิคะพี่ก้อง ใช่จ้ะพร พ่อน่าสงสารมากแกเป็นแบบเนี้ยพรอย่าถือสาแกเลยนะ ก็ได้แต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่งอ่ะพ่อของพี่ส่งตาหวานฉ่ำเลยอ่ะตอนที่พรเดินเข้ามาในครัวตอนที่พี่หันหลังให้และพรหันไปมองหน้าแก พ่อพี่อ่ะแกตาหวานเยิ้มให้พรเลยนะจ๊ะพี่ก้อง โธ่พี่ขอโทษด้วยนะจ๊ะพร พรมาวันแรกก็เจอเหตุการณ์แบบนี้ซะแล้วอ่ะ พ่อพี่อ่ะแกเป็นคนตาส่อน บางคนในหมู่บ้านก็บอกว่าพ่อพี่ตากวนตีนพ่อพี่อ่ะมีหลายครั้งนะที่เกือบถูกวัยรุ่นมันอัดเอาอ่ะแต่ว่าก็รอดมาได้เพราะว่าพี่ไปขอร้องเอาไว้นะจ๊ะน้องพร จริงหรือเปล่าคะเนี่ยพี่ก้อง จริงจ้ะน้องพร ถ้ายังไงน้องพรก็อย่าถือสาพ่อเลยนะ เพราะว่าถ้าหากแต่งงานกันไปอ่ะพรจะต้องมาอยู่ที่นี่จะต้องได้ดูแลพ่อด้วย ถือซะว่าแกเป็นพ่อของพรก็แล้วกัน หากแกทำอะไรผิดพลาดไปพรก็บอกพี่นะ ให้อภัยได้ก็ให้อภัยเพราะว่าพ่อแกเป็นคนแบบนี้จ้ะ อืมถ้าอย่างนั้นก็ได้พรนะก็อดคิดไม่ได้อ่ะ อะไรนะจ๊ะน้องพร พรนะคิดว่าพ่อของพี่จะเป็นคนลามกเหมือนพี่นะสิจ๊ะ เอ้าน้องพรอยู่ดีๆก็มาลงที่พี่ได้ยังไงเนี่ยก็จริงอ่ะพี่เป็นคนลามกพรก็เลยคิดว่าพ่อพี่จะลามกตามพี่แล้วก็ไม่แยกแยะว่าแฟนลูกแฟนตัวเองอ่ะ อาจจะรวบหัวรวบหางพรตอนที่พี่ก้องเผลอหรือเปล่าอ่ะพรก็ไม่แน่ใจนะจ๊ะพี่ โถเอ้ยพรไม่ต้องคิดมากหรอกจ้าพี่อ่ะเอาหัวของพี่รับประกันเลยนะจ๊ะน้องพร ก็ได้จ้ะพี่ก้องถ้าพี่รับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะแบบนี้แล้วว่าพรก็โอเคจ้ะ ไปถ้าอย่างนั้นก็เอาถ้วยเอาจานไปจัดสำรับให้พ่อกินข้าวก็แล้วกันนะ พร พรต้องให้โอกาสพ่อพี่พ่อพี่ไม่ใช่คนเลวร้ายนะจ๊ะ ถึงแกจะดูปั้มปั้มเป๋อเป๋อแต่แกก็เป็นคนดีนะจ๊ะพร จ้ะพี่ก้อง หลังจากนั้นไอ้ก้องกับพรก็เอาถ้วยเอาจานมาจัดสำรับกับข้าวให้พ่อกิน เสร็จแล้วครับพ่อ พ่อกินอาหารได้เลยนะครับ โอ้ดีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกิน นี่ไอ้ก้อง ไปเอาเหล้าขาวสี่สิบดีกรีมาให้พ่อหน่อย อยู่ในตู้กับข้าวอ่ะ ไป เหลืออยู่ครึ่งขวด เดี๋ยวพ่อจะเอามาฉลองซะหน่อย ฉลองว่าที่ลูกสะใภ้พ่อยังไงเล่า โอเคครับพ่อ เดี๋ยวพ่อรอเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมไปหยิบมาให้ อืม ดีเลยลูก นี่ครับพ่อ เหล้าขาวครึ่งขวดของพ่อครับ เอาหรือเปล่าลูก ฉลองพร้อมพ่อไหม ไม่เป็นไรครับพ่อ พ่อ take care คนเดียวเลยก็ได้นะครับ อืม โอเค ถ้าอย่างนั้นพ่อจัดเลยก็แล้วกัน อัก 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 แหม เล่าว่าที่งานวิวาห์มงคลสมรสนี่ บาดคอบาดใจดีเหลือเกิน อร็ดอร่อยเหนือคำบรรยายที่สุดเลย เอา พ่อก็พูดเวอร์ไป ตกลงว่าหนูพรเนี่ยเป็นแค่แฟน หรือว่าลูกของพ่อมีข่าวดีจะมาบอกพ่อด้วยเนี่ยฮะลูก เออพ่อครับ พ่อเข้าใจถูกแล้วครับ คือว่าผมจะมาบอกพ่อว่า ผมอ่ะจะไปสู่ขอน้องพรให้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับพ่อ แล้วก็อยากจะให้พ่อเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไปสู่ขอพรด้วยนะครับ โอ้ลูก แล้วพ่อเป็นแค่คนแก่บ้านนอกอ่ะ สติสตางค์พ่อก็ไม่ค่อยจะดี พ่อรู้ตัวพ่อ เดี๋ยวพ่อก็ดี เดี๋ยวพ่อก็ร้าย พ่อจะไม่ทำงานให้ลูกทั้งสองเสียเหรือเนี่ยฮะก้อง พร คิดดีแล้วเหรอลูก จะให้พ่อเป็นเท่าแก่อะ ไม่เป็นไรหรอกครับพ่อ พ่ออ่ะเป็นพ่อแท้ๆของพี่ก้อง พ่ออ่ะเหมาะสมด้วยศักดิ์และสีนะคะ ที่จะเป็นเท่าแก่ไปสู่ขอพรน่ะ ถึงพ่อจะยากดีมีจนแค่ไหนก็ตาม ต่อไปเนี้ย พรจะรักพ่อ ให้เหมือนกับที่พรน่ะ รักพ่อแม่ของตัวเองเลยนะคะ โอ้แหม ก้องลูกพ่อ ลูกอะทำบุญมาเยอะเลยรู้หรือเปล่า ถึงโชคดีได้ผู้หญิงที่เพียบพร้อมทุกอย่างแบบหนูพรมาเป็นคู่ครองอะเอาละลูก ถ้าอยากให้พ่อเป็นเท่าแก่สู่ขอเมื่อไหร่ ก็บอกได้เลยก็แล้วกันนะลูกนะ ครับพ่อ พอดีว่าผมอะตกลงกับแม่ของน้องพรเอาไว้แล้วว่าเดือนหน้า ผมก็จะไปสู่ขอน้องพรให้เป็นเรื่องเป็นราวครับพ่อ อืม ดีแล้วลูก เอาละ กินข้าวกินปลาอิ่มหนำสำราญนะลูกนะ แล้วก็แยกย้ายกัน แล้วก็ก้องก็ไปส่งหนูพรเขาให้ถึงบ้านนะลูกนะ เออพ่อครับ คือว่าวันเนี้ยผมอยากจะพาน้องพรน่ะ นอนที่บ้านเรานะครับ อืมได้เหรอลูกฮะแล้วพ่อแม่เขาไม่ว่าหรือไงเนี่ย ไม่ว่าหรอกครับพ่อ ผมพาน้องพรน่ะ ไปนอนที่รีสอร์ทบ่อยจะตายครับพ่อ เอ้ยจริงหรือเปล่าเนี่ย อุ๊ยวายแอปเป้ปฏิแกตเฮ้ย พี่ก้องพูดอะไรก็ไม่รู้ว่าพูดแบบนี้ให้พ่อฟังอ่ะพรอายนะคะ โธ่น้องพรจนป่านนี้แล้วไม่ต้องอายแล้วครับมาขวัญเอ้ยขวัญมากินข้าวกินปลาเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปนอนในห้องนะครับก็ได้ค่ะ อืมเอาละเอาละถ้าอย่างนั้นพ่อก็กินข้าวอิ่มแล้วเดี๋ยวพ่ออาบน้ำเข้านอนเลยก็แล้วกันอย่าเสียงดังนะลูกนะพ่อตื่นเต้น <laughs> และหลังจากที่คนทั้งสามกินข้าวกินปลาจนอิ่มหนำสำราญแล้วทุกคนก็แยกย้ายกันเข้าห้องใครห้องมัน คืนนั้นพ่อของก้องมีความสุขมากที่แกจะได้ลูกสะใภ้อย่างน้องพร แกยิ้มหวานแล้วแกก็หลับลงไปด้วยความสุขเต็มหัวใจครับท่านผู้ฟัง ส่วนไอ้ก้องหลังจากที่มันพาน้องพรเข้าห้องแล้วมันก็ทำกิจกรรมอย่างว่ากับน้องพรอย่างบ้าคลั่งและเมามันที่สุด พี่ก้องอะเบาๆสิคะเดี๋ยวพ่อก็ตื่นมาได้ยินน่ะ ไม่ตื่นหรอกพ่อพี่อ่ะถ้าได้นอนก็หลับเป็นตาย นะจ๊ะน้องพรเดี๋ยวต่ออีกรอบนะ หีเมื่อกี้ก็เพิ่ง take care พรไปอ่ะเจ้าอีกแล้วเหรอคะเนี่ย ใช่จ้ะ ถ้าอย่างนั้นก็นะ ขอพี่เลยก็แล้วกันนะจ๊ะน้องพรจะได้ไม่เสียเวลาเสร็จแล้วจะได้พักผ่อนกันนะจ๊ะ นะจ๊ะคนดี นะจ๊ะเมียจ๋าของผัว หุยพูดคำว่าผัวพูดคำว่าเมียจะกระจี้หูเหลือเกินนะคะพี่ก้อง จ้ะ ต่อไปในอนาคตเราแต่งงานอยู่กินกันแล้วอ่ะพี่จะพูดคำนี้กับพรพูดทุกๆวันเลยนะจ๊ะ จ้ะผัวจ๋า และในที่สุดอีกหนึ่งเดือนต่อมาหลังจากที่พ่อของก้องเป็นเฒ่าแก่สู่ขอให้ก้องแล้วทั้งสองคนก็ได้แต่งงานกัน หลังจากที่แต่งงานเสร็จแล้วพรก็ได้ย้ายมาอยู่ที่บ้านของก้องทั้งสามคนใช้ชีวิตร่วมกันมีความสุขมากโดยไม่รู้ว่าจะสรรหาคำพูดไหนมาบรรยายได้หมดเลยครับท่านผู้ฟัง จนเวลาผ่านไปอีกหกเดือนต่อมาก็ปรากฏว่าพรก็ได้ตั้งท้องครับ พี่ก้องคะพรรู้สึกไม่สบายอ่ะ เออพรพี่ว่าแปลกๆแล้วนะเนี่ย พรไม่สบายตั้งหลายวันแล้วว่า อาการก็แปลกมากด้วยมีไข้อ่อนๆแถมยังอ้วกตลอดเวลาอีกด้วยพี่ว่าพรไปหาหมอดีกว่านะ เอ้ยลูกอาการแบบเนี้ยพ่อว่าท้องหรือเปล่าเนี่ยฮะ ตอนที่พ่ออยู่กับแม่เองอ่ะก็แบบเนี้ย เป็นไข้เป็นไข้ไม่มีเหตุผล อ้วกบ้างเหม็นอาหารบ้างนี่มันอาการแพ้ท้องชัดๆอ่ะ จริงหรือเปล่าครับพี่ก้องหรือว่าพรจะแพ้ท้องจริงๆจ้ะเนี่ย ก็ถึงยังไงก็ต้องไปหาหมออ่ะ ยิ่งถ้าหากท้องก็ต้องรีบไปหาหมอรีบไปปรึกษาก่อนจะดีที่สุดนะจ๊ะน้องพร แต่ว่าเราอย่าเพิ่งสรุปเลยไปหาหมอก่อนดีกว่านะจ๊ะ ค่ะพี่ก้อง อ่ะไปะถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวพ่อไปด้วยก็แล้วกันนะ ครับพ่อแต่ว่าผมไม่ให้พ่อขับนะครับรถอ่ะเอ้ยทำไมอ่ะ ก็พ่อขับรถไม่คล่องอ่ะขับรถอีปัดอีเป๋อยู่อย่างเงี้ย มีหวังไปไม่ถึงโรงพยาบาลอาจจะเกิดอุบัติเหตุกลางทางก็ได้นะครับพ่อก็นั่นนะสิเอ็งก็ไม่ยอมสอนให้พ่อขับรถเป็นเรื่องเป็นราวสักทีอ่ะก้อง เนี่ยถ้าเกิดว่ามีธุระจำเป็นอ่ะเอ็งจะทำยังไงเนี่ยหัดให้พ่อหน่อยเถอะวะเอาให้มันคล่องๆไปไหนมาไหนอ่ะมันจะได้ไปสะดวกเกิดพ่ออยากไปเที่ยวยิงนกตกปลาของพ่อมั่งพ่อก็จะได้ไปยังไงเล่า ครับพ่อถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมจะสอนให้ก็แล้วกันนะครับอืมเอาเอาได้ได้ลูกไปรีบพาหนูพรไปโรงพยาบาลก่อนก็แล้วกันนะลูกนะ ครับพ่อ และหลังจากที่พาพรไปตรวจที่โรงพยาบาลผลการตรวจก็ปรากฏว่าพรตั้งท้องจริงๆครับท่านผู้ฟังแล้วเธอก็ท้องมาได้สองเดือนแล้วด้วย ทุกๆคนดีใจมากก้องจึงขับรถมอเตอร์ไซค์พาทุกคนซ้อนสามกลับบ้าน ผมดีใจจริงๆครับพ่อในที่สุดพรก็ท้องสักทีพ่อครับผมจะเป็นพ่อคนแล้วนะครับโอ้ยพ่อก็ดีใจเหลือเกินน่ะพ่อจะได้เป็นปู่แล้วด้วยโหสุดยอดเลยอะไม่นึกไม่ฝันเลยว่าครอบครัวของเราอะจะมีสมาชิกใหม่นะลูกนะ ค่ะพ่อพ่อคะพรมีความสุขที่สุดเลยค่ะ เอาลูกเอาพักผ่อนนะลูกนะงานการไม่ต้องทำอ่ะเดี๋ยวเอาหงอาหารเดี๋ยวพ่อจะไปหามาให้เงินทองพ่อเก็บไว้เยอะแยะมากมายเลยรู้หรือเปล่าเนี่ย ฮะจริงเหรอครับพ่อ บ้านเราอะถือว่ายากจน แล้วพ่อไปเอาเงินเก็บเงินกำมาจากไหนครับเนี่ย ก็เงินที่พ่อรับจ้างเขาทำอ่ะไม่ได้ใช้จ่ายอะไรเนี่ยเยอะนะพ่อมีเยอะเลยพ่อจะเก็บเอาไว้ให้หลานพ่อถ้าเขาคลอดออกมาเมื่อไหร่อ่ะจะต้องอยู่สุขสบายเงินพ่อมีจะเลี้ยงดูให้สบายเลยลูกครับพ่อผมขอบคุณพ่อมากๆเลยนะครับไม่ต้องห่วงลูกเอาละต่อไปเนี่ยเออถ้าอย่างนั้นก็ ไอ้ก้องทำงานคนเดียวนะลูกนะให้เมียอยู่บ้านเดี๋ยวพ่อจะดูแลเองก้องทำงานให้สบายใจเลยลูกไม่มีอะไรที่ลูกต้องกังวลนะลูกนะ ครับพ่อผมขอบคุณพ่อมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับพ่อพ่อน่ะมีบุญเยอะเหลือเกินนะคะที่ได้เกิดเป็นลูกสะใภ้ของพ่ออะไม่ต้องพูดอย่างนั้นหรอกลูกเอาละไปไปพักผ่อนพักผ่อนให้เต็มที่นะพรนะ และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ไอ้ก้องก็ออกทำงานคนเดียวปล่อยให้พรอยู่ที่บ้านกับพ่อส่วนพรเองก็อยู่บ้านนั่งนั่งนอนนอนไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าพ่อของก้องไม่ให้ทำอะไรนั่นเอง จนเวลาผ่านไปอีกเจ็ดเดือนก็ครบกำหนดการคลอดปรากฏว่าวันนั้นไอ้ก้องไปทำงานพอดีส่วนพรเองก็ปวดท้องคลอดก่อนกำหนดถึงสามวันด้วยกัน พ่อคะพรปวดท้องเหลือเกินน่ะไม่รู้เป็นยังไงคะพ่อพรจะคลอดหรือเปล่าคะเนี่ยไหนไหนลูกมันเป็นยังไงเจ็บมากเลยหรือเปล่า ค่ะพ่อเจ็บมากเลยอะขยับเขยื้อนตัวไม่ค่อยได้เลยค่ะพ่อป่าลูกเดี๋ยวพ่อจะพาไปโรงพยาบาลเองป่าลูกป่า เอาพ่อขับรถมอเตอร์ไซค์ไม่ค่อยคล่องไม่ใช่เหรอคะ แล้วพ่อจะพาพรไปยังไงอะ ก็ไม่เป็นไรอะเดี๋ยวค่อยๆขี่ก็ได้ลูกปะค่อยๆขี่ไปก็ได้ค่อยๆไถค่อยๆแถไปเดี๋ยวก็ถึงเองอะ พรก็อดทนก็แล้วกันนะลูกนะ ค่ะพ่อก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นพ่อของไอ้ก้องก็ได้พาพรซ้อนรถมอเตอร์ไซค์แกสตาร์ทรถเสียงดังบึ้มบึ้มบึ้ม แล้วแกก็ค่อยๆเคลื่อนตัวออกหน้าบ้าน อุ๊ยพ่อคะทำไมมันเซซัดปัทวินอย่างเงี้ยมันจะถึงโรงพยาบาลเหรอคะพ่อ ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆเดี๋ยวพ่อจะค่อยๆพาไปเอง โอ้พ่อทำไมรถเยอะเหลือเกินเนี่ยเราจะไม่เกิดอุบัติเหตุก่อนเหรอคะ ใจเย็นๆลูกเดี๋ยวพ่อพาไปใจเย็นๆนะพรพ่อก็ตื่นเต้นเหลือเกินแล้วเนี่ย พ่อ พ่ออย่าส่ายรถสิคะพรเวียนหัว ไม่ได้ส่ายแขนพ่อมันสั่นเองลูกสั่นแบบยังไงก็ไม่รู้ว่าอยู่ดีๆก็สั่นน่ะเนี่ย เออพ่อคะพ่อเปลี่ยนเกียร์บ้างสิคะพ่อขับเกียร์หนึ่งอย่างเดียวเลยอะ จะเปลี่ยนยังไงเนี่ยพ่อขับได้เกียร์เดียวอะ พ่อก็กำเบรกแล้วพ่อก็เหยียบไปที่เกียร์นะคะ ได้ได้ลูกเอาเอา หลังจากที่พ่อของไอ้ก้องกำเบรกแล้วแกก็เหยียบไปที่เกียร์ปรากฏว่ารถก็กระตุกเสียงดังเกลืดเกลืดเกลืด อุ๊ยพ่อน่าตกใจเหลือเกินเนี่ยโหจะถึงโรงพยาบาลหรือเปล่าคะเนี่ย ถึงสิลูกถึง พ่อ พรปวดท้องเหลือเกินอะทนไม่ไหวแล้วค่ะ เออถ้าอย่างนั้นก็ อ่ะจับแน่นๆแล้วกันเดี๋ยวพ่อจะบิดนะลูกนะ โอ้ยังจะบิดอีกแล้วเนี่ยขับธรรมดาก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าไปไปพ่อก็ได้พรทนไม่ไหวแล้วอะบิดสุดๆเลยจ้ะพ่อ หลังจากที่พูดจบปรากฏว่าพ่อของไอ้ก้องก็บิดรถเสียงดังแป๊ด เสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลยครับท่านผู้ฟังดังเฉพาะเสียงนะครับแต่ว่าตัวรถไม่ค่อยเคลื่อนที่สักเท่าไหร่ แต่จนแล้วจนรอดพ่อของไอ้ก้องก็ได้พาพรมาถึงโรงพยาบาล พอถึงแล้วแกก็ตะโกนเสียงดังลั่น ช่วยด้วยครับลูกสะใภ้ผมจะคลอดแล้วผมจะมีหลานแล้วมาทำคลอดให้หน่อยครับ หลังจากนั้นบุรุษพยาบาลก็ได้เอารถเข็นมาเข็นพรไปที่ห้องทำคลอดทันที หลังจากเวลาผ่านไปได้ไม่นานก็ปรากฏว่าพรก็คลอดเด็กผู้ชายออกมาอ้วนท้วนจ้ำม่ำหน้าตาน่ารักจริงๆ หลังจากที่คลอดออกมาแล้วพ่อของไอ้ก้องก็เฝ้าอยู่ไม่ห่าง จนเวลาประมาณสามทุ่มกว่าๆไอ้ก้องก็โทรศัพท์มาหาพ่อ พ่อครับทำไมไม่เห็นมีใครอยู่บ้านเลยครับเอ้ยก้องพ่อลืมลูกอ่ะนี่ตอนเนี้ยพรน่ะมาคลอดที่โรงพยาบาลแล้วนะลูกนะ มามาที่โรงพยาบาลได้เด็กผู้ชายด้วยหน้าตาน่าเกลียดน่าชังเหลือเกินเนี่ยพ่อพูดอะไรไม่ถูกเลยมาเร็วๆนะลูกนะ ครับพ่อเดี๋ยวผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยครับ หลังจากที่ไอ้ก้องทราบข่าวมันก็รีบขับรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจมาหาพรที่โรงพยาบาลทันที เมื่อเห็นหน้าพรกับลูก ไอ้ก้องก็โผล่ตัวเข้ากอดพรทันที เป็นยังไงบ้างพร พี่ก้องคะ ลูกเราเป็นเด็กผู้ชายน่ารักเหลือเกินน่ะ เหรอจ๊ะพี่ดีใจเหลือเกินแล้วลูกอยู่ไหนอะ ลูกยังอยู่ในห้องกับพยาบาลกับหมออะ ตอนนี้ลูกปลอดภัยเดี๋ยวเขาก็พาลูกออกมานะคะพี่ โธ่พรรู้อย่างเงี้ยพี่คงไม่ไปทำงานน่ะปล่อยให้พรกับลูกลำบากน่าดูพี่เป็นพ่อที่แย่จริงๆเลยจ้า ไม่หรอกจ้าคุณพ่อทำหน้าที่ได้ดีที่สุดเลยจ้าพี่ก้องพ่อพาพรขับรถมอเตอร์ไซค์มาที่โรงพยาบาลค่ะ ฮะแล้วพ่อพี่แกขับมอเตอร์ไซค์ไม่ค่อยเป็นน่ะแล้วมายังไงอะเนี่ย พ่อก็ขับรถเกียร์เดียวเลยครับพี่ขับมาตั้งนานน่ะพรต้องบอกให้แกเปลี่ยนเกียร์ พี่รู้หรือเปล่ารถวันนี้ก็เสือกเยอะเหลือเกินพรน่ะเกรงตลอดเลย พรพูดไม่อายเลยนะจ๊ะพี่ก้องพรเสียวเหลือเกินครับพี่เสียวกว่าครั้งแรกที่เรามีอะไรอย่างว่ากันอีกอะเสียวเสียวสุดๆเสียวเยี่ยวปริบเลยอะพี่ก้องรู้หรือเปล่า ว่ากว่าจะถึงโรงพยาบาลเนี่ยพรน่ะขมิบตูดไม่รู้กี่รอบเลยนะคะ ขมิบตูดจนท้องเป็นตะคริวหมดเลยอะบางครั้งก็เจ็บท้องเหลือเกินบางครั้งก็ต้องมานั่งเสียวรอลุ้นว่าพ่อจะขับรถพาพรไปล้มตรงไหนหรือเปล่าอ่ะ แต่สุดท้ายคุณพ่อก็พาพรมาถึงโรงพยาบาลจนแล้วจนรอดเราก็ปลอดภัยอ่ะพ่อคะ พรกราบขอบพระคุณคุณพ่อมากๆนะคะ โอ้นี่พ่อทำให้พรเสียวขนาดนี้เลยเหรอลูกเสียวถึงขั้นเก่งตูดเป็นข้าวต้มผัดเลยเหรอ ครับพ่อพอน่ะเกรงตูดเป็นข้าวต้มผัดขมิบตูดแล้วขมิบตูดอีกเลยครับพ่อ เหมือนขึ้นคอสะพานน่ะเสียววูบๆตลอดเวลาเลยค่ะ โถเอ้ยน่าสงสารเหลือเกินเนี่ยถ้าพ่อตั้งสติได้อะพ่อจะวิ่งไปหาอีแมนให้มันเอารถกระบะพาพรมาที่โรงพยาบาลแล้ว พ่อทำตัวไม่ถูกคิดอะไรไม่ทันก็เลยรีบพาพรขับรถมอเตอร์ไซค์มานะลูก พ่อขอโทษพรด้วยนะลูกนะ ค่ะพ่อไม่เป็นไรค่ะ เนี่ยถือว่าเป็นประสบการณ์ชั้นเลิศของพรเลยค่ะ เนี่ยถ้าเกิดว่าลูกโตเมื่อไหร่พรจะเล่าให้ลูกฟังถึงความยากลำบากที่ปู่ของเขาขับรถพาเขามาคลอดที่โรงพยาบาลนะคะคุณพ่อ ดีเลย ถือว่าเป็นประสบการณ์ชั้นยอด เล่าเมื่อไหร่ก็คงจะขำเมื่อนั้นนะนะลูกนะ <laughs> ค่ะพ่อ พ่อทำให้พรเสียวเหลือเกินน่ะ เอาละครับพ่อ น้องพร นี่ไงครับ ลูกของเราพยาบาลเขาอุ้มมาให้แล้วว่า อุ๊ย น่ารักเหลือเกินนะคะพี่ก้อง ใช่แล้วจ้ะน้องพร ลูกชายของเราน่ารักเหลือเกิน เป็นไงครับพ่อ หลานชายคนแรกของพ่อ น่ารักหรือเปล่าครับ น่ารักอะไร เด็กแรกเกิดอ่ะ เขาต้องเรียกว่าน่าเกลียดน่าชัง น่าเกลียดน่าชังจริงๆอ่ะหลานปู่ ครับพ่อ น่าเกลียดน่าชังจริง ๆ ด้วย พ่อครับ พ่อตั้งชื่อให้ลูกของผมได้หรือเปล่าครับ โอ้ ถ้าอย่างนั้นเอาเป็นชื่อ เอ่อ เอาเป็นน้องเวฟก็แล้วกันดีหรือเปล่าเล่า ทำไมถึงชื่อเวฟล่ะครับพ่อ ก็พ่อขับเวฟพาเขามาคลอดไงเล่า เนี่ย ถ้าเรียกชื่อเขาทุกครั้ง จะได้นึกถึงประสบการณ์ในครั้งนี้ยังไงล่ะลูก ครับพ่อ ชื่อเวฟก็น่ารักดีครับ เพราะหรือเปล่า พร ชื่อลูกของเราอ่ะ ชื่อน้องเวฟอ่ะ ค่ะ พี่ก้องชื่อเวฟก็น่ารักดี ขอบคุณนะคะคุณพ่อที่ตั้งชื่อลูกว่าน้องเวฟอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอให้เวฟเป็นโซ่ทองคล้องใจเราสามคน แล้วก็มอบความรักความสุข ให้กับพวกเราทุกๆคนตลอดไปนะหลานปู่นะ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ